หรือว่าไปลงบ้านไหน โอเค แต่ว่ามีคนประมาณยี่สิบคนเดี๋ยวไปกินข้าวที่นู่น เอ๊ะก็เลยถามว่าไปบ้านไหนไปบ้านยายหรือเปล่า โอเค มีอยู่ค่ะ มีข้าวไปค่ะ
มีข้าวไปอยู่ไม่ต้องไม่ต้องเตรียมข้าว
มีข้าวไปอยู่
ถ้าถ้าเตรียมก็แค่น้ำแข็งอย่างเดียวขอน้ำแข็งอย่างเดียวพอ
โอเค แต่ว่ามีน้ำแข็งก็ดีนะพี่หนู
<laughs>
<laughs> โอเค สนุกไปสวัสดีค่ะ
มีทุกอย่างยกเว้นน้ำแข็ง โอเคครับผมสวัสดีผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ประถมอินดี้ คลิปนี้ต่อจากคลิปแห่นะครับผมขอลงเป็นซีรีส์แตรวงไปเลยนะครับไม่ลงเป็น vlog นะ อ่าวันนี้เราจะไปที่บ้านแก้มบุ๋มครับผมไหนๆก็มาแล้วนะ เออก็เสียเวลาอีกประมาณชั่วโมง คงไม่เป็นไรหรอก
เอ้า เอ้า
ใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีนะครับอ่าบ้านบ้านตาบ้านยายแก้มบุ๋มอยู่ที่อำเภออะไรนะแก้ม
สำโรงทาบค่ะ
สำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับผมซึ่งตอนนี้เราอยู่ศรีสะเกษนะครับ เราเพิ่งแห่เสร็จจากวัดละหารอำเภอปางกู่นะตอนนี้อยู่ที่อำเภอปางกู่นะ เดี๋ยวเราจะไปที่อำเภอสำโรงทาบ นะเพื่อ พาแก้มบุ๋มไปเยี่ยมญาติเออเราจะใช้ชื่อคลิปว่าอะไรดีคลิปนี้ว่าอะไรดีพาแก้มบุ๋มไปเยี่ยมญาติ ที่อำเภอสำโรงทาบนี่ไม่เข้า
เลยเหรอ
จังหวัดสุรินทร์สุรินทร์สุรินทร์ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับการไป ไปจังหวัดสุรินทร์ครั้งแรกของคุณหมูนะครับไม่เคยไปนะ แล้วก็เมื่อคืนเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ขับรถผ่านเพิ่งเคยผ่านจังหวัดสุรินทร์ครั้งแรก แต่ตอนนี้เราจะไปที่จังหวัดสุรินทร์ครั้งแรกนะไปกินข้าวที่สุรินทร์กัน นะโอเคไปกันต่อ นาวี ตอนนี้เรากำลังซึมซับบรรยากาศทุ่งนานะครับทุกคน <laughs> เอ๊ะแต่ถนนแถวนี้เหมือนเป็นไบโพล่าวะแก มันเล็กลงเรื่อยๆอ่ะเมื่อกี้ยังสี่เลนอยู่เลยมีเกาะกลางอยู่เลยอ่ะ ขับไปขับมาแล้วตรงมาเรื่อยๆเอ้า ถนนเล็กเล็กลงเล็กลง เมื่อกี้ก็ผ่านหมู่บ้านถนนแคบๆรถสวนกันแทบไม่ได้ เออแต่เมื่อคืนก็เหมือนกันนะเมื่อคืนที่ขับมาทางนั้นน่ะขับมาทางไอ้ตาพญาน่ะที่จะมาโผล่ประโคนชัยอ่ะ ซอกแซกตามหมู่บ้านมาอยู่ๆก็ อยู่ๆก็ทางดีอยู่ๆก็ทางแบบแคบๆตอกซอกซอยอะไร <laughs> แปลกเหลืออีกยี่สิบแปดนาทีนะครับ นะรถวิ่งเร็วไม่ได้นะเพราะว่าทางหมู่บ้านของหมูมันอันตรายนะ ขับช้าๆดีแล้วนะกินลมชมวิวไปนะ ตอนนี้ยังไม่รีบ อ่าแต่ตอนที่จะต้องเร่งเวลาให้ถึงก่อนเที่ยงคืนเนี่ยรีบแน่แหละเดี๋ยวจะไปกินข้าวบ้านแก้มบุ๋มสักครึ่งชั่วโมงนะครับพูดคุยกับยายมีใครอยู่บ้านนะครับ
มียายค่ะแล้วก็มีพี่
ยาย ยายแล้วก็พี่พี่พี่หมายถึงพี่ที่เป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวใช่ไหม พี่ที่ไม่แก่
วัยทำงานแล้วค่ะ
อ๋อ
ไม่แก่
อ่า
มีแฟนแล้ว
มี อ๋อผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงผู้หญิง
ว้าว บอกว่าครูโสด ดูบรรยากาศทุ่งนาเนี่ยตอนนี้เขาเกี่ยวข้าวแล้วช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูวิทย์บ่อจับปลาอะไรเงี้ยสูบน้ำจับปลานะพอมันหน้าแล้งแล้วชาวบ้านก็ไม่ไม่ได้จำเป็นต้องใช้น้ำในบ่อแล้วอะไรเงี้ย นะก็จะสูบน้ำจับปลาไป นะแต่ว่า ส่วนใหญ่คุณหมูว่าเขาจะรอสูบช่วงปีใหม่รอให้ลูกหลานกลับมาอะไรเงี้ยไปสูบปลาสูบสระกันอะไรเงี้ยนะแต่บางบ่อก็โดนเหมานะครับนะเพราะว่าก็จะมีหลายๆหลายๆคน หลายๆเจ้าที่เหมาบ่อแล้วก็สูบปลาอะไรเงี้ยเห็นเขาทำคลิปกันอยู่เยอะเหมือนกันจริงๆเราก็น่าจะทำแล้วกันนะเอาไหม
เอา
เอาสักคลิปไหม
เอา
เอาแถวไหนดีวะแถวแถวแถวใกล้ๆเราเนี่ยมันจะมีบ่อให้เราสูบไหมวะ
อุ้ยตัวนี้เลย
ดูนี่หมาหมา
เฮ้ย
ไม่ตัวนี้น่ากลัวครูคุณทำไมคุณชอบหมาแบบ ขนยาวๆ
ตัวไหนก็ได้ตัวนี้ <laughs> ตัวไหนก็ได้
แต่ว่าเรามีที่ไหนอะคลองวัดปากล้อเล่นนะคะ
แม่อยากจะทำคอนเทนต์ อะไรนะ
หนูล้อเล่นนะคะ
คลองวัดห้วยปราบ
ไม่ไม่เอาอะ
อุ้ยปลาเยอะดีนะวัดห้วยปราบก็ สูบกลางคืนหลวงพ่อไม่รู้หรอก <laughs> เนี่ยทางหมู่บ้านเนี่ยรถสวนกันแต่ละทีก็ยากนะครับ
ขนฟูขนอุ้ยไก่สวยมากเอาไก่ไปเลี้ยงที่โรงเรียนไหมคะ
โอ้ย รำคาญขี้มันเนื้อไก่ มันน่าจะไม่ใช่ทางหลักนะกูว่า ทางหลักที่ไปอำเภอสำโรงทาบน่าจะเป็นเส้นอื่นมากกว่าตอนนี้เราเหมือนเราเรามาเส้นทางลัดระหว่าง อำเภอปางกู่กับอำเภอสำโรงทาบอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยดูดิถนนไบโพล่าเมื่อกี้ยังลาดยางอยู่เลยตอนนี้มาเป็นคอนกรีตแล้ว อืม โอเคไปกันต่อ โอ้ นี่นี่ได้นี่ได้สวยมากสวยมาก
ไม่อะ
อะไร กระจก มันจะโฟกัสแต่อีผีเสื้อไอ้ไส้ผีเสื้อนี่ติด
อืม
เนี่ยเนี่ยถ้ารถสวนมานี่เครียดเลยเบียดขนาดนี้ เอออย่าเพิ่ง
ลึกลึก
โรงเรียนโรงเรียน บึงกระโพ อ่าอันนี้
ฮะ
โคโค
โคโค
กระบือนั่นควาย
โคโค
โอ้ดีไหม ขี่รถกินลมชมวิว
ว่ามันไม่ร้อนมันอากาศ
อันนี้เล้านะทุกคนอันนี้เล้า
เก็บข้าวเหรอ
เล้าเอาไว้เก็บข้าว ยุ้งภาษาอีสานเอ้ยภาษาไทยเรียกยุ้ง ยุ้งฉาง ทางการกาญจนบุรีเรียกฉาง ทางกลางเรียกยุ้ง
เหมือนใหญ่มาก
แต่อีสานบ้านเฮาเอิ้นเล้า
นี่ไงรถคันนี้ไงที่ครูบอกว่าจะติดแอร์แบบ
เออ
โอ้
โอ้ยพี่ หมายถึงพี่หมูนะ
โอเคเจอทางดีแล้วน่าจะเป็นทางหลักแล้วตอนนี้ <laughs> เมื่อกี้เป็นทางเลาะหมู่บ้านมา เฮ้ยทำไมมันขึ้นสีส้มอ๋อมันติดรถคันนี้ เห็นไหม จี พี เอส มองเห็นรถ มองเห็นรถคันนี้ช้าก็เลยขึ้นสีส้มว่า ทางมันช้านะ <laughs> จราจรติดขัด
โอ้ จี พี เอส นี่มันสุดยอด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีรถวิ่งช้ามา ว้าว สีขอรภูมิเนี่ยได้ยินบ่อยห้วยทับทันก็ได้ยินบ่อย ตอนนี้อยู่ในเขตอำเภอสำโรงทาบแล้วทุกคน เดี๋ยวดูว่า อีกสิบเอ็ดนาที ไฟไฟไฟท้ายมีไหมอ๋อไฟเบรกมองไม่เห็น รถต้องไปยูเทิร์นแล้วไม่ใช่ อีกหกกิโล ตอนนี้อยู่ในอำเภอสำโรงทาบนะครับ ไม่เคยมาแถวนี้ถือโอกาสอ้าวถึงทะเลทองแล้วถึงบ่อวินแล้วเว้ย
อ่ากลับบ้าน
ป่า
ป้ายซะใหญ่
ทะเลทองมีทุกที่เลยเหรอคะ
ทะเลทองแล้วแต่เขาจะตั้งชื่อ ได้บรรยากาศชนบทของแท้แบบรถหลวมๆไม่แน่นมากเลย ที่เราอยู่นี่มันแบบแข่งขันแข่งแย่งชิงดีชิงถนนชิง หมาเกิดกันอะไรแบบนี้
อือ
อยู่ยาก
แซงได้แซง
อืม ยัดเยียดเบียดเสียดเยียดยัด นู่นนี่นั่น
เคี้ยว
อยู่ยาก มาแถวนี้ก็แบบขับรถแบบโล่งๆหลวมๆไปเลย เอ้ามีรถไฟ
มีรถไฟค่ะ
รถไฟไปไหน
รถไฟ
ไปโคราชแน่นอนเส้นนี้
ตดดังปาด
ไปราชบุรี
ถูกต้องค่ะ แล้วถ้าตดอีกทีล่ะคะ
เออไประยองเลย รู้สึกว่าเพลินมากเลย ขับทั้งวันยังได้เลย แต่คนนั่งจะนั่งได้หรือเปล่า
ไปแก้มถึงละ
ป่ะถึงแล้ว
ถึงละ
ถึงแล้วป่ะ
หลังใหญ่ซะด้วย
แล้วไม่มีคนอยู่เลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ต้น
จริงๆครูเลยมาหลายเย็นแล้วนะ มันเพลินเนี่ยมันดูทุ่งนาแล้วมันเพลิน แต่มันมีทางเลือกนะมีทางเลือกถึงเวลาใกล้กันอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ได้เอะใจ เมื่อกี้เลยนะครับทุกคน มันดูบรรยากาศข้างทางแล้วแบบมันเพลินดีนะ เนี่ยไม่ได้เข้าหนองคูสะแบะอีก
เอา
เลยขัดเลยเนี่ย อีกสองกิโล
บ้านหนองคูพัทยาเอ้ยพัฒนา
ตรงนี้สระประจำหมู่บ้าน
อ๋อคุณแล้วไม่ได้
เดี๋ยวเขาก็จะ ลงป้าลงป้า เก็บเงินลงป้านี่ แอละร้อยสองร้อย สามนาที อุ้ยเนี่ยเพลินขับรถวนทั้งวันยังได้เลยเนี่ย ชอบบรรยากาศ แบบนี้ เคยเราเป็นเด็กมันนอกมาก่อนเนี่ยแต่ครูเป็นเด็กเนี่ยตามทุ่งลงทุ่งนาเลยเนี่ย สมัยเด็กๆกัน อย่างล่ะ
<laughs> มอง
ยังไม่หนาให้ขายของสิ เหมือนบ้านยายครูเลยเนี่ยซอยเหมือนกันเลยเนี่ย
หรือว่าเราจะโผล่บ้านยายครู
<laughs> โอ้กาฬสินธุ์เลยแหละ
เห็นบ้านหรือยังทุกคน
บ้านไหน
นี่แหละเนี่ยตรงนี้เลย
เนี่ยเหรอ
จริงๆบ้านยายเข้าไปอีกแต่ว่าอันนี้บ้าน
รอ
แล้วก็อันนี้ก็บ้านยาย
อุ้ยที่บ้านบ้านทรงล็อบเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
บ้าน บ้านเศรษฐีตัวนี้ ที่มีรถตู้นะนะ
ค่ะใช่ค่ะ
อะดี
เออโอ้ย
โอ้ นี่ จี พี เอส มันไปถึงพอดี
อันนี้คืออยู่เป็นญาติเคยญาติ
รออยู่กันหลายๆคน
แม่อันนู้นบ้านนู้นด้วย แล้วขึ้นบ้านขึ้นบ้านใหม่ปีนี้
อ๋
ปีใหม่
อืม
อ
นี่ไงครูอันนี้คลองยายหนู
เอามาสูบสระกันเลย
<laughs>
มีแหไหมล่ะหวานแหกันเลย
แต่ว่ายายหนูไม่อยู่ต้องขอยายก่อน
โคตรแย่ เกือบได้ทำคอนเทนต์หวานแหแล้ว
ผู้ใดอยู่หน้าบ้าน
ใครรู้จักไหม
ไข่แก้ม
อันนี้ ลุง
เนี่ยเขาถูกบ้านแน่นะเขาไม่ไล่เราออกนะ
ถูกค่ะถูกถูกถูกค่ะถูกค่ะถูก
ไหนยาย สวัสดีค่ะ <laughs>
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปส่อง
ไม่ใช่ข้างหลังหลับกันแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ หลับกันปะ
หลับพี่
เห็นหน้ามันสดชื่นนะ เออ มาลงมา ลงมาครับลงมา เศรษฐีเศรษฐีเนี่ยเศรษฐี
ได้ถูก
คือกินข้าวก่อนแล้ว
อันนี้อยู่กันตามสบายเลยเดี๋ยวเรากินข้าวกันแล้วเราค่อยกลับ
ก็ไม่กินพร้อมกัน
หิวอ่ะ
แวะมากินข้าวบ้านแก้มบุ๋ม บ้านยายแก้มบุ๋ม นี่รถโรงเรียนมารับแล้วรถโรงเรียนไตรนิธิ เอ้านี่ทำไมไม่อยู่
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เฮ้ยแล้วแล้วน่าจะใช่จริงๆด้วย ใช่ไหม
ใช่
เอ้า
เอ๊ะทำไมมา งงแล้วใครเป็นคนขับ
หวานเราโรงเรียนไต่
เดี๋ยวกินข้าวกัน เราไม่มีน้ำแข็ง
เออทำทำไมมาอยู่นี่
ระยอง
ไปทุกคน อีทข้าวกันเถอะกินยังข้าวน่ะ มีคนกินก่อนนะกินยัง ยังบ่กิน
ไปนั่งข้างในก็ได้นะคะ
แล้วเราจะไปแวะแล้วรู้กัน
<laughs> ผ่านบ้านเราคือกันตอนมา แต่บ่แวะดอก เราเป็นครอบครัวเล็กๆค่ะประมาณยี่สิบคน
เข้าไปเอาข้าว ครอบครัวเล็กๆครอบครัวเล็กๆเบาๆ
เบาๆ แซ่บบ่แซ่บบ่ บอกน้ำเนี่ยเร็ว อ๋อยังไม่กินเหรอ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ว้ายสวัสดีจ้าโอ้ย ร้อนไหมอยู่ข้างนอกก็ได้ อยู่ข้างนอกก็ได้
กินหลายๆเด้อ เป็นไงเจอยาก <laughs> มากินข้าว
ได้บ่ ได้ขวัญถุง
<laughs>
จากบ้านนี่
อะไรอ่ะเจ้าของวันเกิดทำไมได้เท่ากันอ่ะงง
เอา
เป็นเจ้าของวันเกิดจะได้เท่ากันอ่ะงง
อะไร
น้อยใจ
ได้ขวัญถุง
เอ้ยอยากกินข้าวเหนียวหมูด้วยเอาตรงไหนอ่ะคุณคุณยาย
ไม่รู้เราไม่รู้วันอะไร
โอ๊ยไม่รู้อะไรเขาคนเฉลยหนูหมดแล้วนะ
ไม่มีกูอยากกินก็ยังไม่มีกินเถอะ
สิบแปดแล้วเหรอ สรุปวันนี้วันอะไร
ถามครูสิ ครูเขาวันนี้วันอะไร
วันเสาร์บอกว่า ว้าวลำไรวันเสาร์กับวันเสาร์ตัว
ห่วย ซื้อมาให้ค่ะ
อะไร เดี๋ยวใครซื้อมา
พี่
มีเทียนไหม
ของ
มานี่มานี่
หนูต้องทำเป็นไม่รู้ใช่ไหมอ่ะ
อุ้ยแบตจะหมด
ตอนนี้น้ำมูกไหล โอเคปิดไปก่อนครูเช็ดน้ำมูกก่อน เดี๋ยวรอรอภาพ คือคือไม่ได้เซอร์ไพรส์หรอกคือรู้อยู่แล้วแหละรู้อยู่แล้วว่ามันมีเค้กเพราะว่าเขาซื้อมาให้อะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าอยากได้ภาพที่แก้มบุ๋มอยู่กับยายเพราะว่าตั้งใจพาพาเขามาหายาย อ้าว music Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เน่า
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy
อยู่นั่นแหละ
Birthday Happy birthday Happy birthday to you วันนี้พาแก้มบุ๋มมาฉลองวันเกิดยันจังหวัดอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์
วัดสุรินทร์
เป็นการฉลองวันเกิดที่ลงทุนมหาศาลมาก โคตรไกล <laughs> อ่าสุขสันต์วันเกิด
เกิดขอให้เรียนเก่งๆนะ
ครับ
เรียนเก่ง
เป็นเจ้าคนนายคนเด้อน้องแก้มเอ้ย
ๆเรียนมากันเยอะ
เป่าได้เป่าได้โอ้ไม่รังเกียจหรอก
เหรอ
ยายให้พรหน่อยครับยายครับ
ให้คนน้องแก้ม
กล้องมาใกล้ๆยาย
เออยาให้พอได้
ยายให้พรหน่อยครับ
เออ โชคดีลูก ขอให้ก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะลูกเป็นเจ้าเป็นนาย เป็นครูแล้วเป็นนั่นยังไง หมอหรือพยาบาลเนาะ
<laughs> แค่นี้เหรอยาย
ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะ
เอ
เออ
ไม่รู้จะ
อ
แล้วจะพูดอะไรให้เรียนเก่งๆ
พูดอะไร
สาธุ
ในงานดีๆทำ
ยายเลี้ยงตั้งแต่ โคตรใหม่ๆหนู
เออจะได้มีเงิน
ก้าวหน้าในการ
เออ
จนเข้าโรงเรียนยายมา
งานให้
เออ
สสรุปว่าแก้มแก้มบุ๋มเกิดที่ไหนครับยาย
เกิด
ห้วยปราบนั่นแหละ
เกิดที่นู่น
ห้วยปาก
เออน่ะ
เออ
อ๋อนึกว่าเกิดนึกว่านึกว่าเกิดที่นี่
หมู่บ้านสหชัย
ไม่ใช่เกิดอยู่นู่น
อ่า
แต่แต่นุ่นแต่ยายไปเลี้ยงอยู่นู่น
ยายไป
ครับ
ตากับยายที่เสียแหละตาแหละเป็นคนขับรถไปคลอดโรง
เลี้ยง
ครับ
พยาบาลปลวกแดง
เออ
อืม
ก็ไปไปไปเลี้ยงอยู่นู่นเลี้ยงแต่เล็กอะ
ครับ
เลี้ยงตั้งแต่เล็กไปเลี้ยงที่นู่น
เราเรารู้แล้วว่ารถไตรนิธิมาจากไหน บอกตาเขาขับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่รถขับมันอยู่นู่น
ตาเขาขับแต่ว่าตาเขาเสียก็เลยเอารถมา
ใช่
ตาเสียเอารถมาไว้นี่
ไว้ที่นี่
รถไม่มีใครใช้ก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ย ต่อไป
ตาเขาเสียก็เป็นมะเร็งระยะ
อืม
รักษาไม่ได้อะเป็นได้สามเดือน
ครับ
เพิ่งจะเผาได้เดือนเดียวเอง
อืม
เพิ่งจะเสีย
น้องเกลก็มาตอนตาเสียน้องแก้มไม่ได้มา
อืมไปลอยอังคารนะไปลอยอังคารอยู่
น้องแค่ไม่ได้มา
อ่าโอเคเดี๋ยวถือโอกาสนี้ลายายกลับ
ทะเลนะ
จ้า
แล้วนะครับ
ค่ะ
คร
คุณแม่เดินัทาง
บ
จ้าสวัสดีจ้า
ปลอดภัยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เจอกันเรื่อยๆค่ะ
ไปไป
ขอบคุณค่ะ
ไปไปไปไกลแล้วเดินทางไป
ไปต่อพวกเราเหลืออีกไกล
ไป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  ไป
เอา
ห้องน้ำอยู่ไหน
เข้าข้างในเลยครับ
เข้าห้องน้ำก่อนไปลูกไป
ข้างในเลยเข้าข้างในเลยฮะ
ไปเข้าไปลูกไป
พาเพื่อน
เข้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้า
ห้องน้ำ
ครูแวะ
บนบ้านก็ได้
เลย
ปั๊มอยู่นะใครใครปวดเยอะเดี๋ยวครู
น้องแก้ม
จ้าไปไปไป
แวะปั๊มอยู่เดี๋ยวครูออกถนนใหญ่แล้วครูแวะปั๊ม
เข้าบนบ้านก็ได้แล้ว
อ่า
พี่หนุ่ยดอก
ไม่ได้ถ่ายเลย ถ่ายไม่ทันโอ้ถ่ายถ่ายวิดีโอแป๊บเดียวเอง
ไปไปไป เดินทางไกล เออไป
อบอุ่นเวอร์
อิจฉา
อบอุ่นมาก
มาก
ไม่อุ้ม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 เอาปะ
นี่อุ้ม
กลัว
ไปไปน้ำกันปะ
กลัวหมา
ที่แรกนึกว่าไตนี่ที่สาขา
ไปน้ำกันปะจ๊ะ ไปเรียกมันขึ้นรถเร็ว เอาไปอยู่โรงเรียน
หน้าตาน้องอยากขึ้นมาก
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เก็บขยะค่ะ ด้วย ใครจะกินโดนัทเหลือชิ้นหนึ่ง
มีใครกินโดนัทเปล่า
อะไรวะ
เก็บไว้กินโรงเรียนใช่ไหมคะ
เออไม่กินตอนนี้ก็ มีใครกินไหมลูก มีใครจะกินเค้กไหมอ่าเดินหนีแสดงว่าไม่กินโอเค
ไปจ้ะ มันกล่องข้าวคุณ
ใช่เหรอ
แล้วคุณไม่ได้กินเหรอ
เอาวางไว้ได้ไหมวางไว้เลยอ่ะ
เอาวางไว้เลยเหรอ แก้ม แก้ม
โอเคเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับวันนี้ถือว่ามามาเยี่ยมญาตินะถือว่ามาเยี่ยมญาติเป็นอะไรที่เบาๆไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรมากมาย แต่ก็พาแก้มบุ๋มมาเยี่ยมญาติเยี่ยมยาย จริงๆคุณหมูอยากเห็นด้วยนะครับอยากจะเจอวิถีชีวิตชนบทอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเกิดจากบ้านนอกมาเราก็ไม่ได้เจอนานแล้ว ก็เลยอยากจะขับรถเล่นนิดนึง <laughs> เนาะแต่ก็รู้สึกดีนะที่ได้มาที่นี่นะแต่ถ้าเป็นหน้าหน้าทำนาอะไรน่าจะแบบชุ่มชื่นกว่านี้นะคิดว่าโอ้ โอ้โอ้เอาใส่ตะกร้าตะกร้า โอเคเดี๋ยวจะเดินทางกลับระยองกันนะครับแต่ว่าผมว่าจะพาเด็กๆไปที่ไปทางวังน้ำเขียวนะเผื่อมีพวก นิทรรศการอะไรเพราะว่ากว่าจะถึงวังน้ำเขียวน่าจะเย็นพอดี นะหลายชั่วโมงอยู่นะ เผื่อมีเขาจัดงานอะไรก็อยากจะได้พาเด็กๆแวะเนาะ
ที่หนูบอกว่าถ้าไปประมาณสี่โมงมันจะร้อนไปประมาณแบบเย็น
ก็น่าจะถึง เนี่ยตอนนี้บ่ายโมงอีกสองสองสามชั่วโมงน่าจะถึงวังน้ำเขียวสี่ชั่วโมงไป ประมาณห้าสี่โมงเย็นห้าโมงเย็น น่าจะน่าจะพอดีแล้วกว่าเราจะแวะตรงนี้นะ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมวันนี้วันอะไร
เกิด
เออเออสรุปแล้ววันนี้คือวันเกิดนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย <laughs> สวัสดีค่ะ
ครับผม
ขับรถดีอยู่แล้วคนนี้
เอาไปถือไป